สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเรื่องการโปรโมทเพจ โดยที่ว่าเราไม่เสียค่าใช้จ่าย เราไม่ต้องยิงแอดนะคะ เพียงแต่เรามีเพจแล้วเราเจาะกลุ่มนั้นๆค่ะ อย่างของอ้อคือกลุ่มเห็ดนะคะ ทำเกี่ยวกับเห็ด อ้อก็หาเจาะกลุ่มเห็ดทุกกลุ่มเลยค่ะ อ้อจะเข้าไปแทรกกลุ่มเห็ดนั้นๆ แล้วจะทำยังไงให้กลุ่มเราโตขึ้น บางกลุ่มเราสามารถลงคลิปได้ บางกลุ่มเราไม่สามารถลงคลิปได้ เราก็เอารูปไปลงค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราสร้างกลุ่มขึ้นมาเองค่ะ เราจะลงอะไรก็ได้ มันเป็นกลุ่มของเราเอง กลุ่มของอ้อก็เจริญเติบโตได้ สองหมื่นเก้าพัน คนที่เข้ามาแล้วนะคะ คือกลุ่มเห็ดค่ะ คือถ้าเราทำกลุ่มเสร็จแล้วเราลงไปกลุ่มปุ๊บ มีคนดูมีแชร์ออกแชร์ออก มันก็คือเหมือนเราต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ต่อยอดไปเรื่อยๆ คนหนึ่งกดถูกใจแล้วมันเข้าไปอีกคนนึงคนนึงค่ะ อันนี้คือการโปรโมทเจ้าของโดยที่ไม่ต้องเสียกันค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ต้องยิงแอดค่ะ แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่จะแนะนำคือกลุ่มสายอาหาร เราจะลงอะไรไปก็ได้ค่ะ เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มของอาจารย์ของอ้อเองค่ะ เขาทำเพื่อมาแชร์เพจแชร์ YouTube เพื่อให้โปรโมทเจ้าของลงในกลุ่มนะคะ สายอาหารค่ะ มาดูกลุ่มของอ้อนะคะ กลุ่มเห็ดค่ะ เข้าไปที่ Facebook ค่ะ อ้อตั้งขึ้นมาเองนะคะ ก็จะมีแอดมินโมเหนือข้ามทวีปนะคะ เป็นแอดมินในเรื่องของเห็ดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กลุ่มของเห็ดนะคะ สองพันแปด ไม่ถึง สองพันเก้า นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรื่องของเห็ด จะเป็นกลุ่มของอ้อ แล้วก็ของเหนือโมเหนือข้ามทวีปค่ะ เราสามารถมาแชร์ได้ค่ะ เอารูปมาแชร์ เอา YouTube มาแชร์ได้เลย นี่คือการโปรโมทนะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย คือเราเจาะกลุ่มไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ กลุ่มนี้ก็โตเร็วเหมือนกันนะคะ เรื่องเห็ดค่ะ เรามาดูอีกกลุ่มนึงค่ะ กลุ่มนี้มีคนติดตามเยอะมากเลยค่ะ บอกสูตรค่ะ นี่ค่ะ กลุ่มนี้ค่ะ บอกสูตร บอกสูตร วิธีการทำอาหารนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีทั้งรูปภาพ ทั้ง YouTube ทั้งเพจสามารถลงได้ค่ะ จะแชร์ออกของบ่าวชน คนภูเขานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเห็ด นี่ค่ะ เราจะกดง่ายๆ ตรงนี้ค่ะ กดแชร์นะคะ กดแชร์ปุ๊บ เราต้องเข้าไปในกลุ่มเขานะคะ เราถึงจะแชร์ได้ค่ะ เข้าไปยังกลุ่มค่ะ แล้วก็หาเห็ดค่ะ เรื่องของเห็ดนะคะ ขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็กด ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ ขี้เกียจเขียน กดโพสต์ค่ะ นี่ค่ะ เข้าไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ เหมือนว่าเราแชร์ของเพื่อนไป แล้วเรามาดูแชร์ของพี่โชคกันบ้างค่ะ กลุ่มเห็ดเหมือนแกไปเก็บเห็ดเหมือนกันมานี้ เราอยากให้แกปัง อยากให้แกมียอดวิว เราก็ช่วยแชร์ออกค่ะ กดแชร์ค่ะ กดไปยังกลุ่มค่ะ เก็บเห็ดต่างแดนค่ะ เพราะว่ากลุ่มนี้มีคนอยู่เยอะ เราจะได้ยอดวิวเยอะค่ะ กดโพสต์ค่ะ อันนี้คือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราเข้ามาดูกันค่ะเรื่องของเห็ดว่าเห็ดพี่ชนเข้ามาหรือยัง เรื่องของเห็ดนะคะมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะอ้อได้แชร์เข้ามาแล้ว ก็คือว่าเราโปรโมทในแบบนี้ค่ะ เราหาเราสามารถเจาะกลุ่มไปเรื่อยๆ เพื่อให้เพจเราโตขึ้นโตขึ้นค่ะ วิธีนี้อ้อก็ทำบ่อยค่ะ แล้วอ้อก็เพจอ้อโตขึ้น เพราะว่าอ้ออาศัยลงกลุ่มค่ะ โดยที่ไม่ต้องยิงแอดนะคะ คลิปนี้อ้อก็ขอลาทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ